อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ นี้มาเดินดูต้นไม้นะครับ พอดีลูกๆยังไม่ตื่น เรารีบตื่นออกมาก่อนนะครับ นี้ตะวันฉายนะครับ อันนี้มีลูกค้าจองมาแล้วนะครับ โอนเงินจองเรียบร้อยแล้ว แต่ยังตัดไม่ได้นะครับ ต้องรอเนื้อเยอะกว่านี้หน่อยนึง คุ้มเลย เพราะแม่เขาใหญ่นะครับ ส่งดีครับ พลังเยอะ นี่อันนี้อยู่ดีๆยอดก็สมบูรณ์เกินดันจนอ่อนหักไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ ตรงนี้ผมจะมาตัดเขียวทิ้งนะครับ มันก็แตกมาเป็น3กิ่งนะฮะ อันนี้ตัดออกฮะ เขียว เพื่อจะให้ไปแบ่ง เลี้ยงตาอื่นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ตัดทิ้งไปเลย บางทีมันไม่ได้ด่างตลอดนะครับ แล้วแต่ดวง ครับ แล้วแต่ดวง ตัดทิ้งไปเลยครับ ตัด ผมไม่ตัดชิดมากนะครับ ผมจะตัดเกือบชิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อ ถ้าเราตัดนี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะไอ้ตรงไหนที่มันอยากจะออกเนี่ยมันจะไปออก เพราะว่ากำลังเขาจะไปส่งต่อ แต่อย่างเงี้ยคือเขียวแน่อย่างเงี้ย เอาออกเลย ปึ๊บ ครับ เนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะด่าง ไม่ใช่ว่าจะด่างแล้วด่างก็เนี่ย สมบูรณ์เกินดันกันจนยอดกระจุยออก เนี่ยถ้ามันออกมาด่าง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 มันก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้ฮะ มันไม่ใช่ลายก๊อปปี้นะครับ เนี่ยคือแม่สเตียเนี่ยออกลูกก๊อปปี้เห็นไหม ทั้งที่ฝั่งนี้มันก็อยู่แถบด่างน้อยเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไอ้ฝั่งนู้นมันจะออก ด่างเขียวไง แต่ตำแหน่งต้นไม้อ่ะคือ ต้นไม้มันเอ็นทางนู้นเนี่ยฝั่งนี้เลย เหมือนจะแสงเข้าเยอะ มันเลยแทงหน่อฝั่งนี้เยอะ ตาฝั่งนี้เลยไม่ค่อยออกเห็นไหมครับ ฝั่งที่อยู่โคนเนี่ย ช่วงที่มันล่มเนี่ยมันจะไม่ค่อยมันออก เพราะว่า เหมือนกับน้ำมันไหลซึมมันก็มันจะแฉะนะครับ มันจะแฉะ แต่ฝั่งนี้จะแห้งกว่า ฝั่งนี้ไม่โดนน้ำอ่ะ มันจะพร้อมออกหน่อ สังเกตดูนะครับ ต้นเอ็นเอ็นต้นฝั่งที่มันเนี่ย มันรู้สึกมันจะปูดปูดปูดขึ้นนะครับ ตะวันฉาย ธรรมดาถ้ามันไม่ดีแล้วก็ ต้องตัดทิ้งไป ต้นกระถิน กระถินนี่ก็ทน ก็ไม่มีอะไรครับ พาเดินดูต้นไม้นะครับ นี่ลายก๊อปปี้นะ เดี๋ยวผมก็จะถกใบอีกหน่อย เพื่อให้ต้นเขาได้ลำแสงครับ ถ้าต้นได้ลำแสงแล้วเขาจะได้หน่อ ผมสังเกตมาหลายต้นละเนี่ย อันนี้ก็จะถกใบก็น่าจะโปร่งๆหน่อยละใกล้จะแทงหน่อละ อย่างเงี้ยออกมายังไงก็ได้ตลอดนะครับ แต่มันผมชอบแบบอย่างนั้นมันลุ้นดีมันมีเขียวมีลายใหม่ขึ้นมานะครับ แต่อย่างเงี้ยมันจะได้เสมอ แต่ก็โอเคอะเอานี้ออกกี่หน่อก็ได้เท่านั้นอะ แต่จะโตช้ากว่า เนี่ยลายสเตีย นี่สีสาแก้ว ลายสเตีย มันตรงเนี้ย มีลาย แถบน้อย ด่างเยอะ เนี่ยด่างกลางๆเนี่ยครับ สนุกดีครับ ถ้าเป็นลายสเตีย เตรียมของเดี๋ยวรอ แป๊บนึงกำลังจัดของรถลกเลยฮะรองเท้าเด็กเต็มไปหมดเลย จันหอมนะครับ จันหอม เกรดเอนะครับ ผมผ่าครึ่งขวดแล้วก็ใส่เพราะเดี๋ยวจะใส่ไปกับ วาสนาเพราะว่าเอฟวาสนาไป ก็ อันที่ ลูกค้าประจำกันเองโอ้ยใหญ่มาก ยกเกือบไม่ไหว ไม่รู้น้องที่ไปรษณีย์ยกไหวเปล่า ก็ไม่มีอะไรครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ <coughs> ยักษ์สยาม ยักษ์สยามนะครับ เดี๋ยวรอทำจำนวนแบ่ง <coughs> จะรอลากเต็มกระถางนี่ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนใส่20 นิ้วก็ เตรียมยกยอดละ เพราะฟอร์มผมเห็นคุณพี่เขาเลี้ยงละผมรู้ฟอร์มละแล้วไม้ตัวไหนที่เป็นไม้เมล็ดผมไม่รู้ฟอร์มผมจะเลี้ยงใหญ่ อย่างตัวเนี้ยของคุณอาผมรู้ฟอร์มละเดี๋ยวผมเลี้ยงให้ได้ระยะหนึ่งก็แค่นั้น เมื่อคืนผมแยกไปให้นะครับเนี่ย <coughs> จันหอมเกรดเอดูสีฮะ สีคมมากนะครับ สีคมๆเลย มันคนละตัวกับ อีสานนะครับ แล้วก็มีตัวใต้มี3เบอร์นะครับ ตัวใต้จะเป็น ใบยาวนะครับตัวนั้น อีสานจะ ข้อไม่แน่นนะครับ ตัวนี้ข้อจะแน่นสีเข้มเขียวเข้มดำนะครับ โอเคผมพูดแค่นี้ก่อนรวมๆมีประมาณนี้เดี๋ยวถ้าผมพูดมันจะยาวกว่านี้นะครับเพราะว่า ข้อมูลค่อนข้างที่เยอะอยู่ครับเพราะว่าแต่ละตัวเก็บมาเลี้ยงมานานนะครับแล้วก็ได้มาจากหลายๆคนนะครับ คำติชมหรือว่า ความรู้แต่ละคนไม่เหมือนกัน มันมีเนื้อหาของมันไม้บางตัว โอเคครับสวัสดีครับสะสมไม้อย่างมีความสุขนะครับ